อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ อ่า วันนี้พวกเราอยู่ใน map Race of Hell นั่นเอง ผมก็อ่าลองมาเล่นแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันแบบสนุกดีก็เลยแบบ ก็ลองมาให้ดู map นะครับ ก็มาดูครับ map ก็จะแบบให้บรรยากาศคล้ายๆกับ Tower of Hell ประมาณนั้นครับ หลอดด้านบนก็คือด่านแต่ละด่านนั่นเอง ก็เดี๋ยวจะวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเส้นชัยนะครับ แล้วก็ทุกคนสามารถกดรับฟรีตรงนี้เพื่อรับของฟรีในเกมได้นะ ก็ก็ดีเหมือนกันครับ จังหวะนี้ผมก็วิ่งไปไกลละ ไปเลย ผม ผมรู้สึกว่าก็โอเค โอ้ easy ง่ายมากๆเลยครับทุกคน ผมรู้สึกว่าแบบเออของแบบนี้มันแบบ ไม่ถึงชั้นผมด้วยซ้ำอ่ะครับ คือแบบง่ายเกิน อะไรจะง่ายขนาดนี้ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ย โอ้โห ให้ตายเถอะครับ ง่ายจริงๆเลย มีด่านยากๆไหมอะครับ ถ้าไปเทียบกับ Tower of Hell ถือว่าสบายมาก ตอนนี้ผมก็มาถึงด่านที่สามแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับด่านที่มองผมที่หนึ่งอะครับ ทำไมพวกนั้นยืนนิ่งกันโอ้เกือบตก เกือบไปแล้ว โอ้โหโอ้โหผมตาย เรียบร้อยเลยผมตายอะอะไรอะไหนลองใช้ด้วยเนี่ยอ๋อ มันจะเป็นที่ฟื้นคืนชีพนะครับทุกคน ก็โอเค เมื่อกี้ผมตายก็เดี๋ยววิ่งไปใหม่นะครับ เกมนี้ก็ อืม ไม่ได้ยากขนาดนั้นก็ชิวๆนะครับทุกคน ก็ อ่า เออง่ายๆสบายๆง่ายจริงๆเลย นี่นะ โอ้ สีเขียวก็จะเป็นซ้ำนะครับ ก็โดดเหยียบไปเลย อ๋อ สบายมากครับ นี่ครับ ผมว่าถ้าเหยียบสีแดงน่าจะตาย ทุกคนเชื่อผมไหม ผมว่าเหยียบสีแดงเท่ากับตายแน่เลย เนี่ย สีแดงเข้มๆเนี่ย น่าจะเป็นเลเซอร์นะ ก็ไปต่อครับ ก็โอ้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 เกือบไปครับท่านผู้ชม โอเคครับ ก็ผ่านมาได้แบบง่ายๆ สบายๆ ชิวๆนะครับ โอ้ เกือบไปแล้ว โดดไปเลย ของแบบนี้ไม่น่ามาให้ผมเล่นเลย ล้อเล่นนะครับ แมปก็โอเค จังหวะนี้ผมก็จะวิ่งเข้าเส้นชัยนะครับ นำหน้าคนที่ยังวิ่งไปไม่ถึงไหน ไปเลยครับ นี่นะเออเออนึกว่าจะไม่ถึงแล้วนะครับเนี่ย เออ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 โอ้ดีนะที่ยังถึง ตกใจแทบช็อกตายเลย โอ้ สบายมากครับ ผมบอกเลย ของแบบนี้ไม่ขนามือผมหรอก ก็ผมก็จะบ่นๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็แบบนี้ก็แบบก็คล้าย Tower of Hell อย่างที่ผมบอกไปนะครับ จังหวะนี้ผมขอวิ่งให้เข้าเส้นชัยก่อน ก็จะเอาละ ทำไมผมต้องมาตกตรงนี้ด้วยเนี่ย โอ้ โง่เกินเลยเออ เกมเวน ผมล้อเล่นนะครับ ผมแค่หัวร้อน จริงๆมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น แต่ว่าผมโง่เอง เกิดใหม่แล้วเดินมาตกตายเนี่ยนะ ทำได้ยังไงกันเนี่ย ผมก็ยังไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ผมทำเหมือนกันนะครับ ก็ทุกคนก็ใจเย็นหน่อยนะครับเวลาเล่นเกมนี้ ก็อย่าหัวร้อนแบบผมเมื่อกี้แล้วกัน มันเป็น acting ครับทุกคน ทุกคนไม่ต้องตกใจหรอกครับ ผมก็แค่ acting ไปเฉยๆนี่แหละ โอ้ผมไม่ได้หัวร้อนเลยจริงๆ สบายสบายชิวๆอ่า ผมว่าผมเอื้อ อ่าชุบหมดเลยก็ ตอนนี้ผมไม่เหลือชุบแล้ว ถ้าผมตายก็แพ้เลยเอาง่ายๆเพราะงั้นผมจะไม่ตายนะครับ ผมจะไปด้านข้างนะครับ ตอนแรกผมกะจะไปกลางเพราะผมคิดว่าแบบผมเสียนแล้วอะไรประมาณนั้น แต่ตอนนี้ผมคิดใหม่แล้วครับ อ๋อโอเค ตอนนี้ผมก็ไปถึงเส้นชัยแล้ว อ่า ก็ อย่าตายนะครับ ถ้าผมตายนี่ก็ game over ครับ ก็คงต้องจบกันแค่นี้ครับ ในสุดก็ถึงเส้นชัยแล้วครับโอ้ นึกว่าจะไม่ถึงแล้วนะครับเนี่ย ก็ถึงเส้นชัยแล้วนะครับ ก็ไปเลยครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ มาทัวร์แบบแค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากเลยครับ